ทางด้านข่าวดีของวีเจสาวสวยอย่างสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชที่กำลังจะคว้าปริญญาเอกเตรียมตัวเป็นด็อกเตอร์จ๋าแล้วจ้า แถมเรื่องความรักก็น่ายินดีเหมือนกัน เพราะหลังจากที่ฝ่ายชายอย่างหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยปากแข็งมานานเรื่องของความสัมพันธ์ ล่าสุดเห็นว่าออกมายอมรับเต็มปากเต็มคำแล้วค่ะ ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่จริง ๆทำเอาหลาย ๆ คนแซวว่าสาวจ๋าเนี่ยแหละค่ะ คือว่าที่ลูกสะใภ้ของเนสเล่ตัวจริง
ไม่ดีใจเลยค่ะ รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าค่ะ
มันเครียดหรือมันกดดันไหมคะพี่จ๋าพอทุกคนจับจ้อง
จ๋ารู้สึกว่าบางทีเรื่องของจ๋ามันน่าจะเป็นเรื่องแบบเหมือนคนสองคนทั่วไปอะค่ะสำหรับตัวจ๋าเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่ามันเป็นเรื่องแปลกประหลาดอะค่ะ มันก็อยู่ที่จังหวะโอกาสความเหมาะสมอะค่ะ
ทางพี่กึ้งว่าไงบ้างครับกับฉายาที่คนแซวว่าเป็นว่าที่สะใภ้เล่อะไรเงี้ยได้มีการคุยกันไหมครับ
ยังไม่ ได้คุยเลยค่ะ ยังไม่รู้เพิ่งได้ยินเดี๋ยวนี้ด้วย
2 เดือนเรื่องเคลียร์นี่คือจบแล้วเป็นด็อกเตอร์จ๋าเลย
ถ้าจบนะคะ ใช้คำว่าถ้าจบค่ะ
เปอร์เซ็นต์ได้แน่นอน ต้องจบใช่ไหมคะ
ปีนี้ต้องจบ ถ้าไม่จบมันก็จะไม่จบแล้วค่ะ เพราะว่ามันหมดเวลาแล้วค่ะ
แบบนี้ก็เรียกได้ว่า Lucky in Game and Lucky in Love จริง ๆ ค่ะ